สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอิงดาวนะคะ
เดี๋ยวเสร็จแล้วก็จะมีพิธีกร
วันนี้ก็มา
มาบรรยายนะครับ
ที่วัดเขาล้อมนะคะ
บรรยาย
ดูบรรยากาศรอบๆก่อนนะคะ
ภารกิจอะไรต่างๆในวันนี้นะครับกิจกรรมในวันนี้ให้ท่านได้ทราบกันเป็นพิธีกรหลักฝ่ายพิธีการนะครับ
นี่คือวัดเขาล้อมนะคะ
อาหารที่จะถวายให้พระพิจารณานะครับ จะถวายพระสงฆ์ให้พิจารณาเรียนเชิญที่
วันนี้มี
ศาลาหอฉันด้านหน้าเลยนะครับ
งานกฐินนะคะ ถวายกฐิน
ที่ศาลาหอฉันด้านหน้า ท่านที่จะถวายนะครับ ตอนนี้ที่ศาลาหอฉันนะฮะที่ศาลาหอฉันด้านหน้านะครับ ก็จะได้ถวายพระทหารแล้วก็เพื่อจะได้ ให้ครูบาอาจารย์ท่านพิจารณาอาหารนะครับ
เนี่ยนะคะ ตรงนี้เป็นบริเวณด้านนอกนะคะ
ท่านที่เดินทางมาแล้วก็เรียนเชิญนะครับเรียนเชิญเลย สถานที่จอดรถนะครับสถานที่จอดรถเรา จัดพื้นที่เอาไว้ บริเวณหลังศาลานะครับหลังศาลาเรามีที่จอดรถมากมายเลยนะครับ
นะคะ
สะดวกต่อการจอดแล้วก็ปลอดภัยมีร่มไม้อย่างดีนะครับมีร่มไม้อย่างดี ถ้าลงของเสร็จแล้วนะครับก็ขอความกรุณานำรถไปจอดบริเวณด้านหลังจะสะดวกมากนะครับสะดวกมากแล้วเดินเข้ามาข้างในได้นะครับ ใครที่จะนำอาหารไปร่วมนะครับถวายพระทหารแด่พระสงฆ์ก็ขอเชิญที่ศาลาหอฉันเลยนะครับ ไปที่ศาลาหอฉันนะครับบริเวณด้านหน้าศาลาหลังใหญ่ บริเวณด้านหน้าศาลาหลังใหญ่นะครับ
วัดเขาล้อมนะคะ
โอ้ เอาต้นกล้วยต้นมะพร้าวเอาเชิญครับขอบคุณครับโมทนาครับ โอ้ นะครับขอให้เป็นเศรษฐีเงินล้านนะ ให้มั่งมีเหมือนกับกล้วย นะหวีใหญ่ๆอย่างนี้นะฮะเครือใหญ่ๆนะครับเชิญครับ
ครับก่อนอื่นต้องขอนอบน้อมนมัสการสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สิงสถิตอยู่ในบริเวณวัดป่าเขาล้อมแห่งนี้นะครับเทพเทวาทุกพระองค์พระคุณเจ้าที่แม่นางธรณีนะครับ กราบนมัสการพระคุณเจ้าทุกรูปด้วยความเคารพอย่างสูงนะ วันนี้หนุ่มเมืองพนมได้มีโอกาสย้อนกลับมาอีกครั้งหนึ่งครับทุกปีนะครับเราจะเจอกันที่วัดป่าเขาล้อมแห่งนี้ และขณะนี้ท่านสาธุชนผู้เปี่ยมล้นด้วยจิตอันเป็นกุศลศรัทธาที่เคารพรักทุกท่าน ใกล้เวลาที่เราจะได้เข้าสู่ในช่วง นะฟังธรรมะ นะครับวันนี้ ใจ รับน้ำใจจากพระเดชพระคุณท่านพระครูอุเทพ นะธรรมประจักษ์ วัดหมกแถว จังหวัดอุทัยธานีและพระประหลัดโควิดจันทสาโร หรือหลวงตาแจ่มบางระจันนะสองรูปที่จะเป็นองค์แสดงธรรมเทศนา ฉะนั้นท่านสาธุชนผู้เปี่ยมล้นด้วยจิตอันเป็นกุศลที่เคารพรักทุกท่านนะครับก็ขอเชื้อเชิญครับทางด้าน ศาลาซึ่งเราได้จัดสถานที่ไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วที่จะแสดงธรรม นะก็ขอ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณนะครับนะทางวงปี่พาทย์นะครับ อันนี้ซึ่งมา
นี่นะคะ
จากไหนครับเนี่ย
บริเวณลานตรงนี้นะคะ ที่จะมีนางรำมารำ ภูไทย
ใกล้ๆกัน นะครับ สามรอบบรรเลงจากดงน้อยนะครับนะ ได้มาบรรเลงปีครับราชสาร ฉะเชิงเทรานะครับ บอกแล้วหน้าคุ้นๆนะครับผมในนามของผู้ช่วยสนองศรีเกษมหรือในนามของหนุ่มเมืองพนมนะครับผู้ดำเนินรายการจากทางสถานีวิทยุวันนี้ได้ย้อนกลับมาอีกครั้งหนึ่งทุกปีนะฮะเราจะเจอกันที่พื้นที่เหนือนาบุญของวัดป่าเขาล้อมแห่งนี้นะครับ ฉะนั้นขอเชื้อเชิญครับเจริญพายังสาธุชนผู้เปี่ยมด้วยจิตอันเป็นกุศล ทางด้านในศาลาครับเดี๋ยวเราจะได้มาฟังธรรมสองธรรมาสด้วยกันนะครับในช่วงนี้ ขอเชื้อเชิญนะครับท่านเสร็จจาก นะ เดินทางมาถึงแล้วพักผ่อนหย่อนใจเอาของลงจากรถเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็เชื้อเชิญครับทางด้านในศาลาหลังนี้ เพื่อจะได้ฟังธรรมเทศนา สองธรรมาสด้วยกันนะครับพระเดชพระคุณท่านพระครูอุเทพธรรมประจักษ์และจากวัดหมกแถวจังหวัดอุทัยธานีและพระประหลัดโกวิทหรือหลวงตาแจ่มบางระจันนะครับ นะพระประหลัดโกวิทจันทสาโร สองรูปที่จะแสดงธรรม ฉะนั้นก็ขอเชิญนะครับพี่น้องและสาธุชนผู้เปี่ยมด้วยจิตอันเป็นกุศลที่เคารพทุกท่าน นะ เชิญครับทางด้านในศาลาเลยครับนะ เดี๋ยวเราจะได้เข้าสู่ช่วงฟังธรรม ท่านที่เดินทางมาถึงแล้วนะครับยวดยานพาหนะนะ จะมีเจ้าหน้าที่อปพรหรือเปล่าหรือไม่ยังไงช่วยจัดรถและท่านลงพิจารณานะครับจอดรถ เพื่อเราจะได้ประกาศให้ท่านนั้นได้ขยับรถ ของท่านนะก็จะเสียเวลาบางครั้งอาจจะนั่งฟังธรรมหรืออาจจะตั้งใจน้อมถวายตั้งใจมาทำบุญต้องเดินทางไปขยับยวดยานพาหนะของท่าน
มาแล้วนะคะ
ก็จึงเรียนความเคารพจึงขอความร่วมมือด้วยความเคารพด้วยความเกรงใจ